สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะเด็กๆคะคลิปนี้นะคะ คุณครูแต้วจะพาเด็กๆมาทำเบรนยิมค่ะ คือการบริหารสมองของเรานั่นเองนะคะ ย้อนกลับไปคลิปก่อนหน้านี้ที่คุณครูแต้วให้เด็กๆท่องบทกลอนสระอิ หนูมากะหนูมีเด็กๆจำได้ไหมคะว่าท่องว่ายังไง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนค่ะ เดี๋ยวท่องบทกลอนหนูมากะหนูมีพร้อมกันนะคะ 1 2 3หนูมามานี่สิสระอิมะลิลา หนูมีหนีมาหาสระอามาดูสิ เด็กๆหลายคนนะคะ ดูคลิปที่แล้วก็อาจจะจำบทกลอนได้แล้ว วันนี้เรามาทำท่าทางประกอบบทกลอนกันค่ะ ท่าเบนยิมของวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่แค่2ท่าเท่านั้นค่ะ ท่าแรกก็คือเอามือจับหัวค่ะ ท่าที่2เอามือจับไหล่ค่ะ จับหัว จับไหล่ จับหัว จับไหล่ สลับกันไปแบบนี้พร้อมกับท่องบทกลอนเลยค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 หนูมา มานี่สิ สระอิ มะลิลา หนูมีหนีมาหา สระอา มาดูสิ ง่ายนิดเดียวเอง เด็กๆทำได้หรือยังคะ เดี๋ยวพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 หนูมา มานี่สิ สระอิ มะลิลา หนูมีหนีมาหา สระอา มาดูสิ แค่นี้นั่นเอง นั่นก็เป็นการทำท่าเบรนยิมหรือการบริหารสมองของเรานะคะ การทำท่าเบรนยิมนั้นนะคะ จะช่วยให้สมองของเด็กๆเนี่ยตื่นตัวพร้อมที่จะเรียนเนื้อหาในต่อๆไปนะคะ จบไปแล้วนะคะเบรนยิมของวันนี้ เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องสระอิกันต่อในคลิปหน้าเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูแต้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ